สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆนะคะ มาเจอแอดมินอร่อยแบบบ้านๆก็มาเจอกับข้าวบ้านๆกับข้าวง่ายๆนะคะ วันนี้ก็คือเอาตับหมูผัดดอกไม้กวาดมานะคะ ดอกไม้กวาดก็คือดอกกุ้ยช่ายนั่นเองค่ะ และวันนี้จะมีวัตถุดิบอะไรบ้าง ยุ่งยากหรือเปล่า และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือตับหมูค่ะ ตับหมูแอดมินก็หั่นมาเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ 200 กรัมค่ะ หั่นบางๆนะ เดี๋ยวจะต้องนำไปลวกก่อนด้วยค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือกระเทียม วันนี้ใช้กระเทียมจีนอยู่ที่ 2 กลีบค่ะ จากนั้นก็นำมาสับนะ วันนี้ไม่ได้ตำ ใครจะใช้กระเทียมไทยก็ได้นะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะนำตับมาลวกค่ะ นำตับมาลวกให้สุกก่อน ตับมาลวกทำไมนะคะนำตับมาลวกเพื่อที่จะให้น้ำเลือดนะคะ ออกไปนะคะ เวลาผัดเนี่ยน้ำก็จะได้ไม่ขุ่นนะ แต่สำหรับบางคนก็อาจจะไม่ทำขั้นตอนนี้นะคะ ก็อาจจะผัดไปเลยก็ได้นะคะ ทีนี้ก็แล้วแต่นะ เมื่อตับสุกแล้วมินก็ไปรินน้ำออกมาแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปวัตถุดิบต่อไปก็คือดอกไม้กวาดหรือดอกกุ้ยช่าย วันนี้ก็จะใช้เป็นใบกุ้ยช่ายด้วย ก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ให้เท่ากันค่ะ หั่นเสร็จแล้วจะนำไปล้างก่อนหรือว่าล้างก่อนหั่นก็ได้ ต่อไปมาเริ่มขั้นตอนในการผัดกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปเจียว ขั้นตอนนี้เราจะเจียวกระเทียมให้กระเทียมทรงกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ต่อไปค่ะ ใส่ตับลงไป จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่ดอกไม้กวาดลงไป แล้วเราจะปรุงรสชาติเลยค่ะ ใส่ซอสปรุงรสลงไป จากนั้นก็ใส่ซอสหอย ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ต่อไปก็ผัดต่อค่ะ เราจะผัดให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วก็ให้ดอกไม้กวาดสุกค่ะ และตอนนี้ดอกไม้กวาดก็สุกแล้วผัดได้แล้วค่ะ ปิดแก๊สแล้วเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่ละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับวิธีการทำผัดดอกไม้กวาดใส่ตับหมูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้เราก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะและถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ